สวัสดีครับพวกผมลุงเฉียบเสียบคานครับลุงเฉียบวิเคราะห์บอลวันนี้ 7 คู่เหมือนเดิมในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคมครับค่ำคืน Monday Night ฟุตบอลยังเตะเยอะเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงเรื่องของการโชซีไรอิตาลีแล้วก็มีทีมชาติไทยกับฟิลิปปินส์ในรอบรองชนะเลิศนะครับนะซึ่งนัดแรกเนี่ยเราไปแพ้ฟิลิปปินส์ในบ้านมา 2-1 นะครับนัดนี้เราจะกลับมาเล่นที่ราชมังคลานะครับกับนัดที่ 2 ถ้าชนะนะครับนะเกิน 2 ประตูขึ้นไปเราจะได้เข้าชิงชนะเลิศนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับแนวทางทั้ง 7 คู่นะครับเดี๋ยวเฉียบจัดการให้สำหรับเมื่อคืนนี้ใครที่อยู่ในกลุ่ม happy ไปครับบวกกันไปนะครับ ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับมากันครบเลยไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการ 3 ตัว V ครับตัวเน้นอีก 2 ตัวเพราะนั้นพี่ๆในครอบครัวก็น่าจะ happy กันไปต้อนรับนะครับสิ้นปีนะก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่ไปเที่ยวกันให้สนุกนะครับเอาละนะครับใครอยากได้นะครับแนวทางดีๆครับเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับลุงเฉียบได้ไม่ได้เสียอะไรครับในนั้นมีตัวเน้นตัววีชุดโครงการให้ทุกๆวันรวมไปถึงกิจกรรมดีๆมากมายเลยนะครับ @ls7 ไม่ได้เสียอะไรมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันนะครับเราไปดูที่ฟุตบอลคู่แรกครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกช่วงเวลา 2:45 ครับเจ้าบ้านครับม้าขาวอิปสวิชน้องใหม่จะเปิดบ้านรับการเยือนด้านของสิงห์บลูเชลซีครับเกมคู่นี้ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าทางด้านของอิปสวิชก็ต้องการ 3 แต้มเพื่อหนีตกชั้นส่วนเชลซีเองต้องการ 3 แต้มเพื่อไล่จี้ลิเวอร์พูลนะครับส่วนในเรื่องของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับนะอิปสวิชอยู่อันดับที่ 19 ครับ18 เกมชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 10 มี 12 คะแนนเท่านั้นอยู่ในโซนตกชั้นส่วนทางด้านของเชลซี 18 เกมชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 3 มี 35 แต้มรั้งอันดับที่3นะครับก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าเชลซีดูดีกว่าเยอะเลยส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันครั้งเดียวในศึก FA ครับต้องย้อนไป 10 ปีนะครับ10 กว่าปีอะนะครับนะก็ถือว่าเชลซีทำได้ดีกว่าชนะไป 7-0 นะครับนั่นก็คือการเจอกันครั้งเดียวนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอิปสวิชเนี่ยชนะเกมเดียวครับแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้อาร์เซนอลมา 1-0 ส่วนทางด้านของเชลซีนะครับ5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ฟูแล่มไป 2-1 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมก่อนจะมาเจอกันใน 5 นัดที่ผ่านมาต้องบอกว่าเชลซีผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวผู้เล่นครับวันนี้เจ้าบ้านอิปสวิชครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างมูลิกนะครับกองหลังอย่างดาร่าโอเชนะครับนะรวมไปถึงทางด้านของจอห์นสันแล้วก็ตรงกลางนะครับอย่างทางด้านของคอนเนอร์แชปปินแล้วก็กองหน้าตัวเป้าน่าจะเป็นเลียมดีแลบเหมือนเดิมก็ถือว่าตัวหลักๆอยู่กันครบสำหรับทางด้านของอิปสวิชเจ้าบ้านส่วนผู้มาเยือนอย่างเชลซีครับวันนี้น่าจะมาระบบเดิมครับ 4-2-3-1 เหมือนกันผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซันเชสกองหลังมีทางด้านของโควิลครับนะมาร์กุกูเรยามาโรกุสโตตรงกลางครับ2คนนะครับเอนโซ เฟรเดสจับคู่กับมอยเซตไกเซโดแล้วก็3ประสานแนวรุกวันนี้เป็นจอร์เฟลิกนะครับนะโคลพาเมอร์แล้วก็เปโดเนโตส่วนหน้าเป้าเป็นทางด้านของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูก็ถือว่าตัวหลักของเชลซีเองก็อยู่กันครบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เชลซีเป็นต่ออิปสวิชเจ้าบ้านอยู่ที่1-1.5 4.5 กำแพงบนอยู่ที่ 3-3.5 กำแพงบนลุงเฉียบมองว่าโอกาสที่จะมีถึง 3 ประตูค่อนข้างสูงเหมือนกันแต่ก็ต้องระวังให้ดีแต่สิ่งที่ลุงเฉียบชอบคือการเป็นต่อของเชลซีลุงเฉียบยังมองว่าเชลซีครับดูดีกว่าทางด้านของเจ้าบ้านอิปสวิชนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปแบบการเล่นหรือแม้กระทั่งนะครับนะประสบการณ์ของนักเตะความสามารถของนักเตะเพราะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่ลูกทีมของเอนโซ มาเรสกาอย่างผู้มาเยือนนะครับเชลซีบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่วิลล่าพาร์คครับไปดูเกมระหว่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านครับเปิดบ้านรับการเยือนของนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟนะครับเกมคู่นี้ก็เตะตี 2:45 เช่นเดียวกันทางด้านตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับนะวิลล่าอยู่อันดับที่9ครับ18 เกมชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 6 มี 28 แต้มส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านของไบรตันนะครับอยู่อันดับที่ 10 18 เกมชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 4 มี 26 แต้มก็ถือว่าตารางคะแนนเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกันเลย 9 กับ 10 นะครับแล้วก็ความต่างของคะแนนเนี่ยห่างกันเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกมเนี่ยครับใครชนะโอกาสที่จะดีดตัวเองขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 6 ที่ 7 เนี่ยก็มีค่อนข้างสูงเพราะนั้นก็ต้องมาติดตามกันว่าเกมนี้ใครจะได้ 3 แต้มนะครับหรือว่าจะออกหน้าเสมอนะส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของนะครับนะแอสตันวิลล่าครับชนะไปได้ 3 เกมเสมอกันไป 1 เกมแล้วก็เป็นไบรตันชนะได้ 1 เกมฤดูกาลที่แล้วเจอกัน 2 นัดครับก็เป็นวิลล่าเปิดบ้านถล่มไบรตันไป 6-1 แล้วก็กลับไปเล่นที่บ้านของไบรตันไบรตันเปิดบ้านชนะไปได้ 1-0 แต่ถ้ามองในภาพรวมครับ 5 เกมหลังสุดที่เจอกันมาต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าชนะ 3 ครับแพ้ 2 นัดล่าสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมา 3-0 แต่เกมในบ้านนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-1 นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีเลยพวกเขาไม่ชนะใครมา 5 เกมติดละนะครับแพ้ไป 2 แล้วก็เสมอ 3 เกมครับโดยนัดล่าสุดทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป 0-0 นะครับก็ถือว่าภาพรวมครับ 5 เกมก่อนจะมาเจอกันต้องบอกว่าแอสตันวิลล่ายังดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านนะครับแอสตันวิลล่าลูกทีมของอูไนเอเมรี่น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นเอมี่มาร์ติเนสเหมือนเดิมกองหลังมีเปาตอเลสครับจับคู่กับไทรอนมิงครับแบ็คขวาเป็นคอนซ่าแบ็คซ้ายนะครับเป็นทางด้านของ มาเซนนะครับนะตรงกลางนำโดยจอห์นแม็กกินครับกามาร่าแล้วก็ยูริเตรมันครับส่วนหน้าวันนี้มีเรออนไบลี่ครับนะมอร์แกนโรเจอร์แล้วก็หน้าเป้าเป็นโอลิเวอร์วัสกินนะครับน่าจะได้ล่าตะข่ายให้กับทีมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตัววิลล่าหายห่วงครับน่าจะอยู่กันครบส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างไบรตันครับพวกเขาน่าจะมาในระบบเก่งครับ 4-2-3-1 ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างวานบูเก้นครับกองหลังอย่างรูอิสดังนะครับเอสซูปินานแล้วก็ทาริกแลมตี้นะครับส่วนตรงกลางก็มีทางด้านของนะครับนะจาวเปโดนะครับนะ มินเตแล้วก็ทางด้านของคารุมิโตมะส่วนหน้าเป้าวันนี้น่าจะเป็นลูสเตอร์ดูจากตรงนี้ครับต้องบอกว่าตัวผู้เล่นของไบรตันเนี่ยก็มีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่นัดล่าสุดที่ลุงเฉียบนั่งดูอยู่เนี่ยก็เห็นซอรี่มัตนะครับลงมาในช่วง ท้ายเกมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของไบรตันแต่วันนี้ไปเยือนแอสตันวิลล่าไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนลุงเฉียบยังมองว่าเจ้าบ้านดูดีกว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเจ้าบ้านครับแอสตันวิลล่าเป็นต่อทางด้านของผู้มาเยือนอย่างไบรตันเนี่ยอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงมาบนอยู่ที่ 2.5-3 กำแพงมาบนลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ส่วนการไปต่อที่ครึ่งช่วงตัวตรงนี้ลุงเฉียบชอบกับการไปต่อของเจ้าบ้านมากเลยเพราะว่ามันเหมาะสมครับเพราะว่าเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าเล่นในบ้านได้ดีแล้วก็วันนี้เจอกับไบรตันซึ่งฟอร์มไม่ดี5นัดหลังอย่างที่เราเห็นครับไม่ชนะใครเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าวิลล่าได้เล่นในบ้านที่ทางด้านของวิลล่าพาร์คเล่นต่อหน้าแฟนบอลน่าจะเก็บ3คะแนนได้เกมคู่นี้ไปเชียร์แอสตันวิลล่าบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับไปดูเกมระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมฟอร์มแรงอย่างนิวคาสเซิลนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 3นะครับในส่วนของตารางคะแนนตรงนี้น่าสนใจครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่14ของตารางนะ18เกมครับพวกเขาชนะ6เสมอ4แพ้8มีเพียงแค่22คะแนนเท่านั้นนะครับถือว่าตกต่ำมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์นะส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ด18เกมชนะ8เสมอ5แพ้5มี29แต้มอยู่อันดับที่5ของตารางก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่านิวคาสเซิลดูดีกว่าครับแล้ววันนี้ทั้งคู่ต้องการ3คะแนนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะฝากฝั่งของเจ้าบ้านแต่วันนี้ครับเจอทีมที่เราบอกว่ามีเกมรุกที่เร้าใจและสนุกอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยก็ยากเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา5ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะไป2เกมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับชนะไป3เกม2เกมหลังสุดที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปคนละ1เกมในบ้านของใครของมันนะครับนั่นก็ถือว่า Head to Head ถ้ามองภาพรวมต้องบอกว่านิวคาสเซิลดูดีกว่าเล็กน้อยใน5เกมที่ผ่านมาส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ2แพ้ไป3เกมแล้วเป็น3เกมหลังสุดครับไล่ตั้งแต่แพ้สเปอร์ในคาราบาวครับ 4-3 นะครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้บอร์นมัธ 3-0 จากนั้นเนี่ยบุกไปแพ้วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ 2-0 นะครับก็ถือว่าฟอร์มย่ำแย่จริงๆสำหรับลูกทีมของรูเบนอโมริมส่วนผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับ5นัดหลังสุดถือว่าฟอร์มสุดยอดมากๆพวกเขานะครับแพ้เกมเดียวหลังจากนั้นชนะรวด4เกมครับไล่ตั้งแต่ชนะเลสเตอร์นะครับชนะเบรนท์ฟอร์ดชนะอิปสวิชแล้วก็ชนะแอสตันวิลล่าพวกเขาทำประตูรวมกันใน4นัดเนี่ยครับต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะ14ประตูแล้วเสียเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นครับฟอร์มการเล่น5นัดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้สาลิกาดงนิวคาสเซิลผู้มาเยือนดูดีกว่าแมนเชสเตอร์เจ้าบ้านจริงๆครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขาดผู้เล่นตัวหลักนั่นก็คือบรูโน่ ฟาร์นันเดสที่ติดโทษแบนจากแมตช์ที่แล้วแต่ก็นะครับตัวอื่นๆเนี่ยน่าจะอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างอองเดโอนาน่านะครับนะน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 เหมือนเดิมแหละสำหรับ ทีมของอโมริมนะครับก็มีมัตไทเดลิกนะครับนะมีเรนี่โยโรนะครับนะตรงกลางก็มีไมนูอีริกเซนมัสราอุยเดโกดาโลครับแดนบนก็มีทางด้านของอามัดเดียโลรวมไปถึงลาสมุทฮอยลุนเหมือนเดิมนะครับก็หน้าเดิมๆแหละนะครับนะไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นดูบาฟก้าครับนะเนื่องจากว่านิกโป๊ปเนี่ยน่าจะยังมีอาการบาดเจ็บกองหลังมีแดนเบิร์นจับคู่กับฟาเบียนแชร์2กองหลังจอมเก่านะครับแล้วก็แบ็คขวาเป็นลิวาเมโตแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของเลวี่ฮอลนะครับตรงกลางนำโดยซานโดโตนารีตัวนี้ยิ่งเล่นยิ่งเนียนตาครับมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีนะครับนะแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของนะครับวิลล็อกแล้วก็บูโน่กิมเมไลนะครับแดนบนนะครับก็มีนะครับแอนโทนีกอร์ดอนจาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักถือว่าเก่งมากๆนะลุงเฉียบชอบนะผอมบางแต่ว่าจบสกอร์ได้อย่างแนบเนียนครับสำหรับอเล็กซานเดอร์อิซักเพราะนั้นเกมนี้ ลุงเฉียบมองว่านิวคาสเซิลดูได้เปรียบนะลุงเฉียบเชื่อว่าความพร้อมนิวคาสเซิลดูดีกว่าครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงมองบนอยู่ที่ 2.5-3 กำแพงมองบนเกมคู่นี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้นัดล่าสุดเจอกันมาจบที่3-2เกมเนี้ยครับ3ประตูน่าจะมี2ประตูแน่ๆยืนพื้นไว้ก่อนครับแล้วลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มเพราะนั้นเกมนี้แนะนำให้ไปมองบนส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันลุงเฉียบมองว่านิวคาสเซิลดูดีกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มอย่างที่ลุงเฉียบบอกว่า4นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอแมนยูนิวคาสเซิลชนะรวดแล้วยิงได้ถึง14ประตูเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอเลือกเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลแต่จะเน้นหนักไปที่กำแพงมองบนที่ 2.5-3 ครับบอกเลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาเราข้ามไปที่กันโชซิราอิตาลีช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับไปดูเกมระหว่างน้องใหม่โคโมจะเปิดบ้านรับการมีร่างของเลเช่นะครับทางด้านของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับนะโคโมอยู่อันดับที่16ของตารางครับ17เกมชนะ3เสมอ6แพ้8มี15แต้มส่วนผู้มาเยือนอย่างเลเช่อยู่อันดับที่15ครับ17เกมเช่นเดียวกันชนะ4เสมอ4แพ้9มี16แต้มตารางคะแนนใกล้เคียงกันมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครดูดีไปกว่ากันนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มกันเลยส่วนในเรื่องของ Head to Head ขอโทษทีนะครับ Head to Head เจอกันมา3ครั้งหลังสุดนะครับนะในศึกซีรีส์บี2เกมแล้วก็ในศึกโคปาอิตาเลีย1เกมเป็นในด้านของเลเช่ทำได้ดีกว่าชนะไป1เกมแล้วก็เสมอไป2เกมโดยที่โคโมไม่เคยชนะเลเช่เลยนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันครับเจ้าบ้านโคโมชนะ1นะครับแพ้2เสมอ2นัดล่าสุดแพ้อินเตอร์ไป 2-0 ส่วนผู้มาเยือนอย่างเลเช่5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับนัดล่าสุดแพ้ราซิโอไป 2-1 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับ5นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันค่อนข้างจะสูสีนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านโคโมน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 สำหรับลูกทีมของเชสฟานเบกัสผู้รักษาประตูเป็นเปเป้เลน่าครับกองหลังก็นำมาโดยดอสเซน่ากองหลังจอมเก๋ารวมไปถึงอัลเบโตโมเรโนแบ็กซ้ายนะครับตรงกลางนะครับมีทางด้านของเซจี้โรเบโตนะครับนะนิโกปรัสนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างอเดสเบลอตินะกองหน้าอดีตทีมชาติอิตาลีนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมส่วนทางด้านของเลเช่เองน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับก็นำมาโดย2กองหลังตัวหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเจนแล้วก็ทางด้านของอันโตนิโอกาโลนะครับส่วนตรงกลางนะครับก็มีทางด้านของนะครับนะ ราฟานะครับรวมไปถึงแดนบนอย่างนิโคล่าเคลสโตวิชกองหน้าตัวเก่งนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงรวมไปถึงริมเส้นตัวเก่งอย่างเปลอสตินะครับนะก็น่าจะมีชื่อเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีนะแต่ลุงเฉียบนะครับคิดว่าโคโมได้เล่นในบ้านน่าจะเรียกความมั่นใจได้นะครับนะกับเสียงเชียร์ที่จะส่งเชียร์พวกเขาในค่ำคืนวันนี้จากแฟนบอลที่พวกเขารักนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้โคโมจะทำได้ดีแค่ไหนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้โคโมเป็นต่อเลเช่อยู่ที่ครึ่งช่วงตัวครับกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่2-2.5 กำแพงมองบนมีโอกาสไปได้นะ2ประตูอาจจะมีครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งช่วงตัวเนี่ยลุงเฉียบชอบครับเพราะว่าการเป็นต่อของโคโมกับการได้เล่นในบ้านลุงเฉียบเชื่อใจโคโมมากกว่าเจอกับทีมกลางๆตารางเช่นเดียวกันฟอร์มไม่ได้หนีกันเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าในบ้านพวกเขาทำงานทำได้นะครับน่าจะทำงานได้ง่ายด้วยฉะนั้นเกมนี้ขออนุญาตไปเชียร์ลูกทีมของเชฟฟาเบกัสอย่างโคโมกับการได้เล่นในบ้านบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมายังอยู่กันที่กันโชซิราอิตาลีครับไปดูเกมระหว่างโบโลญญาเปิดบ้านรับการเยือนทางด้านของเฮรัสเวโรนาเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 2:45 นะครับทางด้านของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านโบโลญญา16 เกมชนะ7เสมอ7แพ้2มี28แต้มรั้งอยู่อันดับที่7ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเฮรัสเวโรนาช่วงแรกเหมือนจะดีครับนะช่วงหลังมาเริ่มแย่แล้วครับ17 เกมชนะ5นะครับเสมอยังไม่เสมอเลยนะครับนะแพ้ไป12 เกมนะครับมีเพียงแค่15 แต้มเท่านั้นรั้งอยู่อันดับที่17นะครับเหนือโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตารางคะแนนต้องบอกว่าโบโลญญาดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นร่างของโบโลญญาครับชนะไป 3 เกมเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้กับเฮรัสเวโรนา1 เกมเจอกันมาครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วรวมไปถึงถ้วยของโคปาอิตาเลียเป็นทางด้านของนะครับนะ โบโลญญาทำได้ดีกว่าชนะไป 2 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมครับถือว่านะครับ5เกมหลังสุดต้องยกให้โบโลญญาดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดเจ้าบ้านโบโลญญาชนะ3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครเลยฟอร์มสุดยอดมากๆนัดล่าสุดบุกไปชนะโตริโน่ได้ 2-0 นะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเฮรัสเวโรนา5เกมหลังสุดครับชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง4เกมนัดล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับมิลานไป 1-0 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองภาพรวมครับ5เกมก่อนจะมาเจอกันต้องบอกว่าโบโลญญาเจ้าบ้านดูดีกว่าชัดเจนครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับวันนี้เจ้าบ้านนะครับโบโลญญาน่าจะมาในระบบนะครับนะ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนำมาโดยครับกองกลางตัวเก่งอย่างฟอยเลอร์นะครับนะ ทางด้านของเอนดอยนะครับรวมไปถึงริคาโดออสโซเลนีนะครับตัวเก่งประจำทีมแล้วก็กองหน้าอย่างทางด้านของซานติอาโกคาสโตนะครับก็เป็นกองหน้าตัวหลักของทีมอยู่แล้วก็น่าจะอยู่กันครบแล้วครับสำหรับโบโลญญาส่วนผู้มาเยือนอย่างเฮรัสเวโรนาครับน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ก็นำมาโดยกองหน้าอย่างอามินซาครับรวมไปถึงตรงกลางนะครับอย่างดูด้าแล้วก็ราโซวิชนะครับก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ดูแล้วโบโลญญาดูดีกว่าหลายช่วงตัวเหมือนกันครับแล้วได้เล่นในบ้านด้วยตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าโบโลญญาดูดีกว่าครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้โบโลญญาเป็นต่อเฮรัสเวโรนาอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่2-2.5 กำแพงมองบนลุงเฉียบมองว่า2ประตูมีครับลุ้นประตูที่3และกันน่าจะลุ้นกันได้อยู่ส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัววันนี้ลุงเฉียบชอบโบโลญญามากกว่าเพราะว่าได้เล่นในบ้านแถมตัวผู้เล่นดูดีกว่าด้วยครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์ทีมฟอร์มแรงอย่างโบโลญญาบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับไปดูเกมระหว่างเจ้าบ้านครับฟามาริคาวเปิดบ้านรับการเยือนทางด้านของซานตาคาร่าเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 35 นาทีนะครับทางด้านของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านนะครับนะฟามาริคาวครับ15 เกมชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 4 มี 19 แต้มรั้งอยู่ที่ 9 ส่วนผู้มาเยือนอย่างซานตาคาร่าครับ15 เกมชนะ 9 ยังไม่เสมอใครครับแพ้ไป 6 มี 27 แต้มก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าซานตาคาร่าผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของฟามาริคาวครับชนะไปได้ 3 เกมเสมอกันไป 1 เกม แล้วก็ซานตาคาร่าชนะได้ 1 เกม ก็ถือว่าเจอกันเอาจริงๆในลีกนะครับ4นัดหลังสุดก็เป็นทางด้านของฟามาริคาวทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับนะส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านฟามาริคาวยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้ 3 แล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับฟาเรนเซ่ไป 2-1 ส่วนผู้มาเยือนอย่างซานตาคาร่าครับชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมเป็น 3 เกมหลังสุด ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวม 5 เกมที่ผ่านมาค่อนข้างจะสูสีนะครับนะไม่ได้แตกต่างกันมาก ส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านฟามาริคาวน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็นำมาโดยนะครับกองกลางอย่าง ไมโครท็อปิกนะครับรวมไปถึงกุตาโวซาครับโรชินยาแล้วก็กองหน้าอย่างอารันดานะครับดูแล้วตัวผู้เล่นหลักๆของฟามาริคาวเนี่ยน่าจะอยู่กันครบนะครับนะส่วนของผู้มาเยือนอย่างซานตาคาร่าน่าจะมาระบบ 3-4-3 นะครับก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างกาเบรียลบาติสตานะครับรวมไปถึงกองหลังอย่างโรชาริมาเนี่ยก็น่าจะได้มีชื่อออกสตาร์เป็นตัวจริงเหมือนเดิมครับกองกลางก็นำมาโดยเปเรล่านะครับนะแล้วก็แดนบนวันนี้ฝากของไว้ที่เวเนซิอุสโลเปสกองหน้าตัวเก่งนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักของทั้ง2ทีมอยู่กันครบแต่เกมนี้ครับบอลโปรตุเกสเจ้าบ้านมักเล่นดีครับเมื่อเวลาเจอกับทีมที่อันดับใกล้ๆเคียงกันลุงเฉียบยังเชื่อว่าฟามาริคาวมีดีครับพอที่จะเปิดบ้านไล่เอาชนะทางด้านของซานตาคาร่าได้นะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่านะครับนะฟามาริคาวมีโอกาสคว้า3แต้มครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงมงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 1.5-2 กำแพงมงบนนะครับมีโอกาสไปได้แต่สิ่งที่ลุงเฉียบชอบคือการเป็นต่อของฟามาริคาวครับที่เสมอไหนเสมอกันเกมคู่นี้ลุงเฉียบมองว่าได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลน่าจะทำผลงานได้ดีแล้วก็สถิติการเจอกันนะครับนะ4นัดหลังสุดในศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกเนี่ยก็เป็นฟามาริคาวทำได้ดีกว่าชนะไปถึง3เกมเพราะฉะนั้นเกมนี้ขออยู่กับฟามาริคาวครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่สุดท้ายครับคู่นี้ไม่พูดถึงไม่ได้ไปดูเกม Mitsubishi Electric ครับรอบรองชนะเลิศนัดที่2ครับทีมชาติไทยครับจะเปิดบ้านที่ราชมังคลากีฬาสถานรับการเยือนของฟิลิปปินส์เกมคู่นี้เตะเวลา 2 ทุ่มนะครับนะทางด้านของตารางนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับนะเวียดนามเนี่ยชนะสิงคโปร์มาแล้วครับนะ 2-0 ก็นัดนี้ถ้าเวียดนามเล่นในบ้านแล้วก็ยันเสมอหรือว่าชนะได้ก็เข้ารอบชิงครับไปรอพบคู่ไทยกับฟิลิปปินส์ถ้าไทยเราชนะก็จะได้เข้าชิงครับแต่ต้องชนะด้วยช่องว่างห่าง2ประตูเพราะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องลุ้นกันละครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดทีมชาติไทยชนะ 3 ครับฟิลิปปินส์ชนะ 1 แล้วก็เสมอกันไป 1 เกม ถ้ามองภาพรวมก็ต้องบอกว่าไทยเราดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านนะครับอย่างไทยเราเนี่ยชนะ 4 แล้วก็แพ้เกม1นะครับนะส่วนในเรื่องของฟิลิปปินส์5 นัดหลังยังไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองภาพรวมก็ค่อนข้างจะสูสีนะครับส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้ทีมชาติไทยของเราเป็นต่อทางด้านของฟิลิปปินส์อยู่ที่ 1.5 กำแพงมองบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5-3 ลุงเฉียบบอกได้เลยเกมคู่นี้เปิดหน้าแรกอยู่แล้วไทยต้องเอาประตูครับลุงเฉียบมองว่าโอกาสที่จะไปถึง 2.5-3 มีค่อนข้างสูงเพราะนั้นเกมนี้ให้เน้นไปที่มองบน ส่วนการเป็นต่อที่ 1.5 เนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าไทยทำได้โอกาสที่ไทยจะชนะด้วยช่องว่างห่าง 2 ประตูมีค่อนข้างเยอะเพราะว่านัดแรกที่เราแพ้ครับแพ้ด้วยเรื่องของทั้ง VAR ใช้ไม่ได้ครับรวมไปถึงสภาพสนามที่เป็นหญ้าเทียมแล้วไม่ได้มาตรฐานนะลุงเฉียบมองแบบนี้นะครับก็ดูแล้วเกมนี้ได้เล่นที่หญ้าจริงมี VAR แล้วได้เล่นในบ้านด้วยลุงเฉียบเชื่อว่าช้างศึกของพวกเราทำได้ไปเชียร์ทีมชาติไทยไปเชียร์มองบนที่ 2.5-3 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ7คู่ทีเด็ดนะครับลุงเฉียบจัดให้ในวันนี้นะสรุปแนวทางคู่แรกครับไปเชียร์เชลซีครับที่1-1.5 คู่ที่2ไปเชียร์เอเวอร์ตันครับกับการไปต่อที่ครึ่งช่วงตัวคู่ที่3ไปมองบนคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ที่4เป็นต่อกับโคโม่ที่ 0.5 ครับคู่ที่5เป็นต่อกับโบโลญญาที่1ช่วงตัวแล้วก็คู่ที่6อยู่กับฟามาริคาวที่เสมอไหนเสมอกันคู่ที่7ครับไปเชียร์คู่ของไทยไปในเรื่องของกำแพงสูงหรือว่าไปเชียร์มองบนที่ 2.5-3 ครับแล้วนี่ก็คือแนวทางทั้ง7คู่ส่วน4ตัวติดดาววันนี้ครับตัวแรกลุงเฉียบชอบเชลซีครับตัวที่2ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่เอเวอร์ตันตัวที่3ขอมองบนไปในคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ตัวที่4ลุงเฉียบขอไปอยู่กับโบโลญญานี่ก็คือตัวติดดาวทั้ง4ตัวชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ครับไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% นะครับนะลุงเฉียบย้ำเสมอเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยใครอยากได้แนวทางหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้นะครับบอกได้เลยว่ากิจกรรมมีให้เยอะแน่ๆไม่ได้เสียอะไรครับสิ้นปีนี้มีจับแจกนะครับทองคำมูลค่าหนัก 10,000 บาทนะครับรวมไปถึงทีวี 4K Apple นะครับแล้วก็เสื้อเกตเพลเยอร์ฟุตบอลอีกนะครับนะโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายรางวัลมากๆมาอยู่ด้วยกันได้ครับนำมาลุยด้วยกันที่ @lh77 หรือจะจิ้มลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับถ้าใครอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยติชมลุงเฉียบยินดีนะครับลุงเฉียบรับฟังทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ